ตอนนี้เราอยู่ที่
ญี่ปุ่
เราอยู่ที่
น ญี่ปุ่น
โอเค อืม อืม ใช่ไหมใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
ญี่ปุ่
เราอยู่ที่
น ญี่ปุ่น
โอเค ข้างห้องก็คือมาด่าแน่นอน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นกันนะคะทุกคนก็เป็นทริปโตเกียวแบบงงๆ เพราะว่า
ไม่มีแผนแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ตอนนี้เราพักที่ชินจูกุปรินซ์โฮเทลนะ เป็นโรงแรมฮอตฮิตของประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าห้องมันก็จะเล็กมาก
นั่นคือประตูห้อง และนี่คือเรา
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ มันก็จะเป็นโรงแรม Hotel Gracery ทุกคนแบบน่ารักมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นวิวโรงแรมเรา ก็จะอยู่ติดชินจูกุเลย เดี๋ยวเราพาลงไปดูเดินเล่นข้างล่างละกัน ตอนนี้ประมาณบ่ายสามกว่าๆแล้วนะคะ ก็คือเพิ่งฟื้น เดี๋ยวลงไปเดินเล่นข้างล่างกัน วันนี้หน้าเราแบบ <laughs> เนี่ย
เป็นสิวแล้วก็เพิ่งไปทำรีจูรันมา แล้วแบบรอยมันก็ยังไม่หายทุกคน
มันเขียวด้วยอันนี้ก็คืองงมาก เคยไปทำรีจูรันแล้วเป็นยังไงแบบมารีวิวเราหน่อยนะ ไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันแต่เราไม่มีแผนเลยนะรอบเนี้ย
ไป ใช่เรา
ไปมั่วซั่วด้วยกันไปค่ะ ไป แวะมากินข้าวแล้วทุกคนอันนี้ได้เป็นร้านทงคัตสึนะคะ เดินมามั่วๆแถวๆ
Hotel Gracery อะมาดูกอซิลล่า
ก็เลยมาเจอร้านนี้ นี่ได้เยอะอยู่นะ
ประมาณกี่บาท
เยอะมาก 1,800
เออประมาณ1,800 เยนนะทุกคนก็คือได้ใหญ่มากได้หมู 150 กรัม แต่ว่าวันเนี้ยที่ชินจูกุคือเงียบมาก เดี๋ยวต้องไปสำรวจก่อนว่าเรามาผิด
โซนหรือเปล่า ผิดโซนหรือเปล่า <laughs> ผิดย่านหรือเปล่าที่เขาเดินกันอะ
เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน แต่มันน่ากินมาก อย่าราดเยอะเท่ากับทั้งหมด อืม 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 เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง อืม จริงๆอ่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เราแบบเดินเข้าอ่ะคืออร่อยทุกร้านเลยนะทุกคนก็คือแบบเฮ้ยแทบจะไม่ต้องทำการบ้านเรื่องของกินมาเลยอ่ะ เดินเข้าร้านไหนก็อร่อย จริงๆ
อร่อย
อืม จัง ไป ออกมาแล้วนะคะทุกคนก็ อร่อยอร่อยเลยแต่ว่าอิ่มมากกินไม่หมดอ่ะแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเงียบนะแบบคนไม่ได้พลุกพล่านเท่าที่เกาหลีฮงแดอะไรแบบเนี้ยที่นี่ก็ค่อนข้างเงียบแล้วก็หนาวมากตอนนี้น่าจะประมาณ5 องศานะคะอากาศเย็นๆหนาวๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพาทุกคนไปลุยมากกว่านี้
กูวิ่งเฉย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine?
นี่ ราเมงก็นะ นี่ไงตั๋วแล้ว
เรามาโผล่ที่นี่ได้ไง
ใช่เดินมาเจอแบบงงๆทุกคนก็เดินมาที่ ออกสถานีอาซากุสะคิดว่าน่าจะเป็นทางออก8แล้วเราก็เดินมามั่วๆแล้วเราก็เจอร้านจะอยู่ฝั่งขวามืออิชิรันราเมงคนค่อนข้างเยอะถ้ามาถึงก็ต้องมาแลกตั๋วก่อนจูเมงแบบนี้แลกตั๋วก่อนแล้วเขาก็จะให้ข้อสอบเรามาทำนะคะ
ยากจัง
ความรวยความรวยตอบไปเลยว่า extra rich รวยมาก
น้ำมัน
เห็นไหมเขานี่
ถามว่า ใส่ปานกลาง
อุ้ยข้อสอบเราไม่เหมือนกันอะ
แน่นอนเราไม่ได้ลอกการบ้านเธอ
เดี๋ยวมาชิมกัน น้ำซุปอร่อยมากแบบเข้มข้นอันนี้เราเลือกความเข้มข้นแบบมีเดียมนะคะมันหอมมากเลยอ่ะ โอ้ ดีมากอันนี้หมูชาชู อืม อร่อยมาก อืม
What is this กะ
เขาให้ใส่กระโปรงมาปะเนี่ย อันยอง อุ้ย อันยองเหรอ こんにちは สวัสดีวันที่2นะคะทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการ วันนี้เราพาทุกคนมาที่วัดเซนโซจิ อยู่ที่อาซากุสะเป็นวัดดังนั่นแหละ จริงๆเราเคยมาวัดนี้แบบประมาณ 3-4-5 ปีที่แล้วนะ ตอนนั้นคือคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะสะบัดเยอะสุดๆ เยอะทุกอนู แต่ว่าตอนนี้ที่มาก็คือคนน้อยลงมากๆนะ ให้ทุกคนดู
ถ่ายรูปแป๊บ
อันนี้จะเป็นแบบโบสถ์ เป็นโบสถ์วัดเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินไปอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงจะเป็นเหมือนแบบถนนที่มีของกินเยอะมากๆ เขาบอกว่าเป็นตลาดของกินที่แบบเก่าแก่อะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวพาไปดูกัน แต่ว่าคนลดลงเยอะมากๆ แล้ววันนี้อากาศดีมากทุกคน คือมันไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกินไป ด้านในเรามีฮีทเทคตัวหนึ่งแล้วก็ เสื้อขนขน ก็อุ่นนะ พอดีเลย ใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็คือแบบอากาศดีมากทุกคนแบบแนะนำมาก ตุ้มมิง อันนี้เป็นร้าน เมลอนปัง เป็นร้านดังนะคะ เดี๋ยวมากินกัน อันนี้คือเมลอนปังนะคะ ก็ถ้าใครจะมาตามนะ นี่จะเป็นร้านดังเลยที่แบบว่าเขามากินกันก็คือ ถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าวัดใช่ไหม ก็ซอยซ้ายมือสุด แล้วก็เดินตรงมานิดนึง แล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรก ก็จะเจอร้านอยู่ในซอย
ไม่ไหลเหรอ
ก็อร่อยดีก็ขนมปัง อร่อยจริงๆ
แต่ขอลองกิน
แต่แค่แบบนึกว่ามันจะมีกลิ่นเมลอน นึกว่ามันจะมีกลิ่นเมลอน นึกว่ามันจะมีกลิ่นเมลอน แต่มันไม่มี
เอ้ามันก็แค่ชื่อเรียกไม่ใช่หรอ
ก็เขาไม่รู
ไม่เคยดูการ์ตูนอีกเหรอ
้ อร่อยขนมปังอ่ะ อร่อยเลย อร่อยแบบอร่อย
อืม ขนมปังก็ถูกต้อง
250 เยน
เหมือนเลยอ่ะเหมือนปลาสวายเลยเวลาเขาไปให้อาหารปลา
หาตัวเองตอนรอคนอื่นถ่ายดิ ไหนปลาสวายมันกินไง บุ้ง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 
แบบแย่งเขาแบบแย่งกันกิน
อยู่กลางถนนแล้วก็โดน
รถคันนั้นเกือบเกี่ยวเข้าไปละ โอ้โหเรียบร้อย
น้องหัวโล้นหมดแล้ว วันนี้มาที่สวนซูมิดะปาร์คนะคะทุกคนแต่ว่า ใบไม้มันได้จากเราไปหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะซากุระบานอะเมษา เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาใหม่แก้ตัว นี่ตรงเนี้ยมันจะเป็นซากุระสีชมพู แล้วก็ ฝั่งนั้นอะทุกคนเห็นปะอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ Tree
กายที
Sky Tree Tower อะไรสักอย่างตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงด้านข้างตรงนั้นที่มันเป็นต้นไม้อะมันก็จะเป็นแบบซากุระบานเยอะแยะมาก
ทีทาวเวอร์ ไก่
แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลย ตุย <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปที่อื่นต่อ มาคีบน้องอาเนีย อันนี้100 เยนใช่ปะ เร็ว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  นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันจะปล่อยแล้วนี่มันจะ
เฮ้ย
ตัวเองเพราะว่ามันหลอก
เอา
อุ้ยอย่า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 ขอร้องขอร้องขอร้องโอ้โห เลิก ต้องขอแบบยิงได้ปะ
เอาเลย ถ้าคีบได้ก็จัดมา
ขอตังค์อีกได้เปล่าอ่ะ อันเนี้ยลูก ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหม
นะครับน้อง
ท้ายละสุดท้ายจริงๆละ ดูดิ อีกแค่นิดเดียวเองอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนพี่เขามาช่วยหมุนอันนี้ให้เขาคงแบบเห็นว่าเราแบบ ไม่เลิกเล่นสักที เฮ้ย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  ก็เอาสิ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  เย้ทุกคนเราได้น้องอาเนียมาแล้ว อันนี้น่าจะหมดไปประมาณ1,000-2,000 บาท แต่น้องน่ารักมาก ดูสิน้องน่ารักไหม ใครอ่าน Spy X Family เหมือนกันนะ น่าจะแบบรักน้องมาก ดีใจ แต่ไม่เข้าแล้วนะ ร้านแบบคีบตุ๊กตา ไม่เข้าอีกแล้ว คือรู้สึกว่าที่ไทยยากแล้วนะเขายังคีบได้แต่ที่ญี่ปุ่นอะคือแบบ ช็อตคือแบบอะไรวะ
เดี๋ยวลองดูว่าจะไม่เข้าอีกหรือเปล่า
<laughs> ก่อนจะไปดิสนีย์พรุ่งนี้เราเดินแวะมาเจอ Disney shop ทุกคนน่ารักมากมากแบบน่ารักมากมากมากๆกอไก่ล้านตัว มันจะมีแบบของดิสนีย์ทุกอย่างทุกสิ่งอยู่ในนี้ แล้วมันก็จะเป็นแบบคอลเลกชันแบบ holiday ที่เป็นแบบ Christmas แบบน่ารักมากๆโอ้ยน่ารักมาก ระหว่างกำลังจะกลับโรงแรม เดินมาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งทุกคน อันนี้จะเป็นร้านเหมือนแบบมีหลายอย่างมากๆ อาหารทะเลปลาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนี้เราสั่งเป็น ข้าวหน้าปลาไหลมา แล้วปลาไหลมันสดมากทุกคนแบบอร่อยมาก อยู่ตรงชินจูกุนั่นแหละ เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะเผื่อใครแบบอยากมาตามเนาะ มันสดมากอะแล้วมันก็แบบมันไม่แห้งเป็นต้องมาชิมของเขาอ่ะให้ชิม กัดงำ ใช่ไหมใช่ไหม เอาจริงๆนะแบบไม่เคยกินข้าวหน้าปลาไหลที่แบบความรู้สึกเนี้ย แล้วราคาไม่แพงนะคะ อันเนี้ยชิ้นใหญ่มาก จากรูปที่ทุกคนเห็น 1,100 เยน นิดๆ อืม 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 อันยอง วันนี้เราจะไป
อัดยองอีกแล้ว
คอนนิจิวะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย
ดิสนีย์แลนด์
Disneyland สดใสสุดๆ นี่ชุดก็คือพร้อมเวอร์ วันนี้หนาว วันนี้ค่อนข้างหนาวมากทุกคน อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 11 องศา ต่ำสุด 2 องศา แต่ว่าเป็นการไปดิสนีย์ที่เราออกจากบ้านได้สายสุดๆ ตอนนี้เที่ยง เดินทาง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ไปถึงบ่ายโมงแต่เราจะพยายามอยู่จนถึงดิสนีย์ปิด <laughs> ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ Disneyland กันครับ เองจริงๆ อันนี้มันเป็นบัตรที่เหมือนซื้อ พอเรามาลงอะไรนะ
มีฮามะอะไรสักอย่าง station อะทุกคน
แล้วก็เราต้องซื้อตั๋วอันเนี้ยเพื่อเข้า Disneyland นะคะ อันเนี้ยเราซื้อเป็นแบบ 1 วันก็คือเขาบอกว่าใช้ได้ไม่จำกัดเที่ยวใน Disneyland น่ารัก อันนี้ก็คือเราซื้อตั๋วมาจากในเว็บ Disneyland นะคะ ก็คือต้องปริ้นมาแล้วเขาก็จะต้องใช้ QR code ตรงนี้ในการแบบสแกน แต่ว่าถ้าเกิดซื้อในกลุ่มมันก็จะง่ายกว่าแบบ voucher อะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบจะออกง่ายกว่าด้วยมั้ง แต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องไปปริ้นมา เหมือนต้องแบบทำในคอมด้วยอะทุกคน เออทำในโทรศัพท์อะ QR มันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อในเว็บ Disney แล้วรู้สึกว่ามันง่ายกว่าอะไรเงี้ย ลองมาคอมเมนต์บอกได้นะ ตอนนี้กำลังมาเลือกเครื่องหัวละ เครื่องหัวเยอะมากแม่ แต่เราก็ติดหัวเราอยู่อะเราทำหัวมาใหญ่อะ เนี่ยเราอยากได้แบบนี้อะแบบอย่างเงี้ยมันน่ารักอะ อันนี้เป็นแบบที่คาดผมแล้วก็มีแบบหมวก เฮ้ยหมวกไดโนเสาร์อะน่ารักว่ะ นี่เล่นเครื่องเล่นก็คือหลุดไม่ไหว เออจะ เฮ้ยแต่คนน่ารักเลย แต่ว่าอันนี้แหละ เอานี้แล้วกันน่ารักกุบ แต่งตัวเสร็จแล้วไหนใครใหญ่สุด <laughs> น่ารักมากทุกคนไปตอนนี้บ่าย 2แล้วจะได้เล่นเครื่องเล่น <laughs> เออทุกคนใครมาดิสนีย์นะคะ ก็คือทุกคนต้องโหลดแอปก่อนนะโหลดแอปแล้วก็ไปแบบเออเข้าไปดูในแอปให้มันดีๆ คือเราอะไม่ได้จองมาหลาย ๆ อย่างก็คือเต็มนะคะ พวกแบบร้านค้าบางร้านที่มันต้องจองมาก่อนอะก็คือแนะนำว่าจองมาให้เรียบร้อยนะ แบบทุกคนลองไปศึกษาดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างแต่ว่าจองมาก่อนนะคะ จะได้แบบเก็บให้ครบทุกอย่างเอาแล้วก็ตอนเนี้ยเขาไม่มีพวกแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ fast pass อะ fast track ก็คือต้องต่อคิวเล่น ตอนนี้เสียงดังมาก เดี๋ยวขอเข้าไปก่อน ปราสาทน่ารักจัง นี่ทุกคนใครแบบเอาของมาเยอะๆเขาก็จะมีตู้ล็อกเกอร์แบบนี้นะคะ วิธีใช้ก็คือง่ายมาก เปิดออกมาแบบนี้ได้เลย เปิดออกมาแล้วเราก็พอเปิดเสร็จใช่ปะเราก็หยอดเหรียญ100 เยนลงไป5เหรียญ พอหยอดไป5เหรียญ500 เยนปุ๊บ บิดกุญแจแล้วก็ออกแล้วก็เสร็จเลย เก็บกุญแจไว้กับตัวพอเสร็จแล้วเราก็มาไขออกได้ แล้วก็ไอ้ล็อกเกอร์เนี้ยมันจะอยู่ตรงแถวๆทางเข้าแล้วแหละ ก็คือติ๊กบัตร entry เข้ามาปุ๊บขวามือมันจะมีล็อกเกอร์หรือว่าลองถามเขาดูก็ได้ มากินข้าวแล้ว ข้าวได้ไวมากแบบนี่อันนี้เราสั่งเป็น meatball แล้วก็
ไข่เจียว
ออมเล็ตใช่อร่อยไหม
อร่อย อร่อยเลย
อืม อร่อยจริง เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูพาเลทกัน ก่อนจะไปดูทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าวันนี้เราจะเล่นเครื่องเล่นไหม คอมเมนต์มาก่อน
ตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้บ่าย 3
ตอนนี้บ่าย 3
แต่ว่า Disneyland ปิด 3 ทุ่ม ตอนนี้กำลังมารอเล่น Peter Pan Flight มันเป็นยังไงครับ
อ่านรีวิวเขาบอกว่าเป็นนั่งรถไฟในความมืด
นั่งรถไฟในความมืด
ใช่
เป็นแบบเด็กๆเล่นเพราะว่าเด็กๆเล่นเยอะ ไปดูข้างในกัน น่ากลัวแต่ก็น่ารักแต่ก็น่ากลัว โอ้ยเป็นแบบเหมือนเรานั่งเรือปีเตอร์แพนป่ะเราก็แบบมองข้างล่าง โอ้สวยมาก โอ้ย ย้ายมาอยู่ที่
Small World
เป็นเหมือนแบบ Alice in Wonderland ใช่ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบล่องเรือล่องเรือ จะหลับเวอร์ทำไมมันนานจัง โดนหลอกมาเล่นรถไฟเหาะทุกคนโดนเกลียดรถไฟเหาะโดนกลัว เคยเล่นอันนึงตอนนั้นไป Disneyland ฮ่องกงใช่ปะแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนมันจะแบบวู้แล้วก็วู้อย่างเงี้ย โดนแบบ นี่แต่ว่าอันนี้มันจะแบบไม่สูงมาก เออเด็กเล่นได้ ดูเด็กงอแงยังเล่นได้เลย เฮ้ย อุ้ย แม่เรานั่งหลังสุดอ่ะโคตรน่ากลัวเลย
เขาให้เด็กไปนั่งหน้าไง
ข้างหน้าเอากี่ป่ะ อุ้ยเด็กเล่นได้อ่ะลูกกลัวมาก อันนี้คือแถวยาวมากทุกคนยาวแบบ คือข้างหน้าประมาณ20 คนอะแล้วตอนนี้ก็คือยังเดินไม่จนถึงปลายแถวเลย เขาเรียกว่าอะไรนะบี้
เบแม็กเบแม็ก
เบแม็กหรอ เขาบอกว่าสนุกมากๆเดี๋ยวไปดูข้างในข้างในเป็นไง อันนี้ก็คือไม่ใช่เบแม็กนะทุกคน แต่ว่าเรามาล้อเล่น Beauty and the Beast ตอนนี้รอมาได้ประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วครับกำลังจะได้เข้าไปเล่นแล้ว ด้านในมีประมาณ3แถว กำลังจะได้เข้าแล้วข้างนอกหนาวมากทุกคน Beauty and the Beast อะมันเป็นเครื่องเล่นใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จปี 2020 แต่ว่าติดโควิด อันนี้เปิดมาเหมือนแบบเครื่องเล่นใหม่ๆเลย คนก็เลยแบบยังเยอะอยู่มากๆ
一体誰がこんな野獣を愛してくれるのでしょう。
こんにちは。
ได้เล่นจริงๆแล้วทุกคน อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าถ้วยน้ำชา แล้วเราก็จะแบบหมุนหมุนหมุนเข้าไปดูข้างใน <laughs> จบแล้วเจ้าหญิงเบลของเรา งานสวยเลยแบบงานเนี้ยบละเอียดแบบสวย แต่ช็อต feel นิดนึงเพราะมันจบอ้าวจบแล้วเหรอ แบบอ้าวแค่นี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเราต่อคิวนานมากๆ อะไรประมาณนี้ เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุก
อันนี้เป็นไงรีวิวซิให้กี่คะแนน
อันนี้มันก็สนุกแต่ว่าแบบเหมือนถ้าคนดูหนังมาแบบเยอะๆมันก็น่าจะอินมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันเล่าเรื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ
เออ ประมาณนี้แหละทุกคน โอเคค่ะทุกคนโตเกียว EP 1 ของเราน่าจะจบแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP 2 หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ยัง